กำลังเตรียมความพร้อมนะครับที่จะ ร่วมกันต้อนรับ ประธาน วัฒนธรรมช้างเผือกสานสัมพันธ์วัฒนธรรมชุมชนประจำปี 2558 ณ บ้านไอกาแสนะครับ เลยนะครับ เดี๋ยวพี่เงาะจะจุดตาได้ เมื่อประธานเดินทางมาถึงบริเวณที่เราจัดกิจกรรมแล้วนะครับเราจะมีการ ที่เปิดการจัดกิจกรรมพหุวัฒนธรรมช้างเผือกสานสัมพันธ์วัฒนธรรมชุมชน ในหัวข้อ เราจะอยู่ร่วมกันอย่าง ท่านอิหม่ามคอเทบิลันแล้วก็ทางพุทธแล้วก็
เราก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ประธานกำลังเดินทางมาครับสักครู่นะครับก็ประธาน
158 ณ บ้านไอกาแซครับ
กรมทหารพรานที่ 46 ครับ
ส่วนตำบลช้างเผือกกำนันผู้ใหญ่บ้านอิหม่าม และก็
Waktu yang berlalu, ingati Allah selalu.
เพื่อกรุณาทราบดังนี้ จากสถานการณ์ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมานั้น
ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน ได้มีการศึกษาเรียนรู้การใช้ชีวิตซึ่งกันและ
จดจำไว้ให้ดี ต้องเอาดีให้ได้เกิดเป็นไทยทั้งดี
ที่จะสร้างเรื่องขึ้นมาทำให้ไทยพุทธและก็มุสลิมนั้น แล้วพระแล้วนะครับตอนนี้เรามาฟัง
ดัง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 เออหนักแน่นนะ
อะไรการกุศลทำเมาลิดทำอะไรก็ไปเชิญทางไทยพุทธมาเต็ม เวลาไทยพุทธมามีงานกิจกรรมอะไรแต่พุทธมาเชิญของมุสลิมไปเต็มเลยอยู่นี่ตรงนี้มาตั้งแต่อดีตมาแล้วกว่า60 ปี 50 ปีมาแล้วตั้งแต่ผมตั้งเด็กๆอยู่แบบนี้ ตรงนี้ไอ้กระแสนะผมก็ ฝาก
บอกว่าความสามัคคีนั้น จุดเริ่มต้น ต้อง เกิดขึ้นให้ได้ภายในครอบครัว